มากันที่สาวไซส์มินิอย่างสาวแอร์พันธิตากันบ้าง ล่าสุดก็เพิ่งผ่านพ้นงานวันเกิดมาได้หมาดๆซึ่งก็มีคนมาร่วมฉลองกันมากมาย และหนึ่งในนั้นไม่รู้ว่าจะมีสาวหล่อที่ชื่อแอร์ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวเมาท์มาว่ากำลังกุ๊กกิ๊กกันอยู่ จนคนมองว่าสาวแอร์เนี่ยจะเปลี่ยนรสนิยมไปซะแล้ว แบบนี้สาวแอร์จะว่ายังไงมั่งอะคะ
อ๋อไม่ใช่คืออันนั้นเป็นน้องค่ะก็คือแบบเหมือนเป็นน้องที่เออที่รู้จักกันแล้วก็เหมือนผู้พี่ผู้จัดการเนี่ยเอามาช่วยงานค่ะไม่ไม่ไม่ค่ะ
เรียกได้ว่ายังไม่เปลี่ยนรสนิยม
ไม่ค่ะ
ถ้าเกิดจะมีสาวหล่อเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยได้ใช่ไหม
คือหนูรู้สึกว่ามันคือส่วนตัวแอร์เลยแอร์ไม่เคยรู้สึกว่าโอ๊ยแบบผู้ชายชอบผู้ชายผู้หญิงชอบผู้หญิงเป็นเรื่องแปลกอยู่แล้วสำหรับแอร์เพราะแอร์รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะคือมันจะมาจำกัดทำไมว่าเพศอะไรหรืออะไรเงี้ยคือถ้าคนเรารู้สึกดีต่อกันรักกันจบแค่นั้นเองอะไรเงี้ยส่วนตัวหนูเลยรู้สึกว่าถ้าจะมีเข้ามาก็คงก็คุยได้อะไรเงี้ยถ้าถ้าอยากจะมีจริงๆอะค่ะครับใช่แล้วค่ะก็ตอนเช้าค่ะก็ไปถวายเพลพระอะค่ะแล้วตอนเย็นก็คือทานข้าวกับที่บ้านแค่นั้นเลยค่ะใช่สองก้อนสองก้อนเพื่อนคือเพื่อนมาเซอร์ไพรส์ตั้งแต่แบบว่าคืนก่อนวันเกิดก็คือเที่ยงคืนปุ๊บอยู่ดีๆหนูหลับไปแล้วอ่ะพี่นางก็เปิดแชมเปญอะไรกันสุดฤทธิ์หนูก็อุ้ยแบบหลับอยู่ตกใจตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นบรรยากาศที่น่ารัก
สรุปว่าตอนนี้ขอพักเรื่องรักไปก่อน แต่คำตอบฟังฟังดูเหมือนว่าสาวหล่อก็ได้ ผู้ชายก็โอเคนะคะ